ทอทัศน์ใช่คนขึ้นเมื่อบ่ มาเบิ่งบ้านเก่งยางบ้านของอันยายบ่าวน้อย ท่วมแล้ว ขี่รถจักรขี่รถจักรเข้าไป เบิ่งบ้านของอัน ยายบ่าวน้อยน้ำท่วม โตน้ำเข้าเมื่อไหร่นี่
เอามาคนนี้
เข้าเมื่อคืนนี้
แม่นแหละ
โอ้ไปขนเครื่องซอยอันนาบ้าไข่ก่อน <laughs> โอ้น้ำเข้าเมื่อคืนนี้วะสับ่าวน้อยลุกเข้าไปเฮือนนั่น ไม่ตู้หรือว่าคนย้ายของบ่าวน้อย ขี่รถจักรลุยน้ำเข้าไป ไปไปขนเครื่องซอย หน้าบ่าวกัน น้ำเข้าเมื่อคืนนี้ เข้าพร้อมกันกับวัดธงธาตุเลย สิบฮอตเงินไปตู้โบโบเลย น้ำ เออ สิฮอตอยู่บอกว่าลดเข่าลดเข่า
เบิ่งน้ำอยู่ห้องกรอบไหลเนี่ย
ไป จะรอดไปฮอดอยู่บน น้ำตัวมันไหลกัน ลุยต่อไปอีก โอ้ ฝนตกท่วมซะบน ทางนี้ก็ท่วม เอา ไปฮอดบอกเงินไปตู้ดิ หมาน้อยขี่รถลุยน้ำเข้าไปเลย หรือว่า มังบ่อนไหนที่ต่ำก็ท่วมหลาย เดี๋ยวไปเงินเบิ่งเงินมิตู้ น้ำเข้าแล้วบ่เนี่ย เงินมิตู้ของบ่าวน้อยเป็นเงินสองสั้น โอ้โหว่าจะเกี่ยมขนเครื่องกันแล้วบ่เนี่ย มองนี้น้ำที่เลิกเดียวมองนี้ โอ้โอ้ น้ำหลายเดียวมองนี้ โอ้มองต่ำ ทางนี้น้ำเข้าหลายเด้พี่ น้ำบักหลายทางนี้ ไป เงินไม่ตู้บาน้อยสูงเลย โอ้มองนี่สูง โอ้ มองเงิน ไม่ตู้น้ำบาน้อย มันสูงอยู่น้ำยังบ่เข้าเทื่อ ผมว่าสิได้ขนเครื่องบ่เนี่ย มาฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้น้ำเข้าหน่อยนึงละ นี่ นี่ เงินไปตู้ของบ่าวน้อยน้ำเข้าหน่อยนึง เป็นเงินสองสั้นเนี่ย คันน้ำเข้าหลายก็จะได้ขนเครื่องขึ้นเทิงพุ่นแหละ มาฮอด นี่เงินไม่ตู้ของบ่าวน้อยเด้ เงินสองสั้น บ่ท่วมมาหลายปีแล้วแต่ว่าปีนี้น้ำเริ่มเข้าละ เงินพลุงน้ำ โขงหรือว่าน้ำของไหลเข้ามาแล้วเด้ เงินพลุงก็เป็นเงินสองสั้นคือกัน เขตใดต่ำถือว่า ท่วมคักละ น้ำเข้าหลังบ้านแล้ว เงินพลุงน้ำท่วมแล้ว ลุยน้ำอีกบ่าวน้อย โอ้น้ำ เข้าทางในบ้านละ สบายดีไอ้ติ๊กน้ำท่วมแล้ววะนี่
วันนี้งานคลิปวันนี้
เออ
อ๋อ
เอา
ท่วมแล้วข้างหลังบ้านเองมึงไปเบิ่งเอาแม่
ท่วมแล้ว ค่อยมาทางนั้นน้ำบักหลาย
ไปบ่ได้แล้วนี่เด้นี่เด้
เกือบเรือลุยมาบ่ได้ ทางนี้หลายวะ
จำแล้วนี่เด้
เดี๋ยวเบื้องหลังบ้านกัน
เดี๋ยวนะเหมือนพากันขับมาแล้ว
บ่น้ำท่าเข้ามาแล้วเด้ทางนั้น
เฮ้มันที่ฮอดแล้วนะ
ลงมาทางคูน่ะ
อ้าวแต่มันใกล้ฮอดบ้านแล้วนะ ย่างออกไปหน่อยนึงก็แม่นละแล้วหลังบ้านก็ติดนี่เด้
คนเครื่องแล้วบัดนี้
เข้าไปเบิ่งไหมงานว่าหักหน่อยนึง ไม่ใช่โจมค่ะ
อันนี้เฮือนพลุงนี่
ไม่ใหญ่ดอกเล็กเดียว
นี่ ภายในเฮือนสิมืดเด้อ
ฉันจะให้ขึ้นมาเนี่ยไม่
ทุกคนบ่พลุง
ไม่เอาไม่เอา
ทอทัศน์ใช่คนขึ้นเมื่อบ่ นี่ในเฮือน
เออเอออย่างน้อย เอาเมื่อเด้อ
โอ้
เอาเมื่อปลดใจเราก่อน
เงินพลุงต่ำนะ
ว่า
เงินพลุงต่ำแน่เลย ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาโทรทัศน์ขึ้น
นี่ยอทอทัดขึ้นเมื่อสอดพลุง
เนี่ย
ยังแต่ทอทัดยังบ่ได้เอาขึ้น
เอาขึ้นหน่อยนึงแล้วอันนี้ขึ้นไปเพื่ออยากเบิ่ง
เป็น ครีมทาอยู่แก้งยาง อยู่ เครื่องบ้านแก้งยางน้ำยังมันเข้ายังหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันไปเข้า อยู่แถวใต้ๆบ้าน แถวนาทาม นาทามฮอดแก้วไปเข้าทางนั้นมาแล้วก็ไหลเข้ามาใส่บ้านแก้งยาง ว่าตัวซื้อบ้านแก้งยาง ส่วนบ้านแก้งยางนี่น้ำยัง ยังบ่ทันท่วมเพราะว่าสูงอยู่ เต็มน้ำไปเข้าอยู่บ่อนที่ต่ำแล้วก็เข้ามาท่วมบ้านแก้งยาง อันนี้เป็น เซิงบ้านแก้งยางเลย ยังประมาณเกือบเมตรหนึ่งเนี่ย หรือว่าอาจจะบ่ฮอดเมตร เดี๋ยวก็มารอติดตามน้องกันเนาะ ถ้าแม่นเครื่องบ้านแก้งยางเข้านี่ถือว่าท่วมหนักแล้ว ตอนนี้ท่วมที่เห็นมาน้อยขี่เข้ามาหันคือ ทางอันมันเข้ามาอีกบ้านหนึ่ง